เอริกเทนฮากครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเซ็งเหลือเกินครับที่ลูกทีมเสียสมาธิแล้วก็ปิดเกมไม่ลงนะครับหลังจากเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเสมอกับทีมอย่างทเวนเต้ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในเกมยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับเป็นเกมในรอบลีกนะครับของศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต้อนรับการเยี่ยมทีมอย่างทเวนเต้ทีมอันดับที่ สี่ จากศึกเอเรดิวิซีนะครับและเมื่อวานนี้นะครับทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับการจัดตัวผู้เล่นนี่ขนผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นกันเพียบเลยครับนำทัพโดยโจชัวเซิร์กซีนะครับบรูโน่เฟรนันเดสอามัดดิยาโลแรดฟอร์ดครับเป็นสี่ประสานในเกมรุกครับมิดฟิลด์คู่กลางใช้เป็นอูกาเต้จับคู่กับคริสเตียนอีริกเซนนะครับเกมรับก็มีทางแฮร์รี่แม็กควายครับลิซานโดมาติเนสครับดาโลมัตราอุยผู้รักษาประตูเป็นทางอังเดรโอนาน่าครับและเมื่อวานนี้นะครับแมนยูนี่ก็ถือว่าครึ่งแรกก็เปิดฉากมาได้ประตูออกนำก่อนนะครับในนาทีที่ สามสิบห้า จากลูกยิงของทางคริสเตียนอีริกเซนนะครับหลังจากนั้นนะครึ่งหลังก็มาพลาดกันเองครับแล้วก็มาเสียประตูนะครับให้กับทางแลมเมอร์นะครับผู้เล่นของทเวนเต้ก็หลุดเข้าไปยิงนะครับตามตีเสมอมาเป็น หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ หกสิบแปด หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับเกมนี้ก็จบกันไปเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับก็แบ่งกันไปฝั่งละ หนึ่ง แต้มครับ สำหรับรูปเกมเมื่อวานนี้นะครับแมนยูนี่ครองบอลบุก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทเวนเต้ สี่สิบห้า โอกาสในการยิงของแมนยูมีไป สิบแปด ครั้งนะครับแต่ว่าความหวาดเสียวความน่ากลัวนะครับเข้ากรอบไปเพียงแค่ สี่ ครั้งเท่านั้นครับส่วนทเวนเต้มีโอกาสยิงไป เจ็ด ครั้งเข้ากรอบไป สาม นะครับโดยหลังจบเกมนะครับเอริกเทนฮากก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport ครับโดยบอกว่าเราปล่อยพวกเขามีความหวังเราต้องควบคุมเกมให้ดีกว่านี้ตอนนำ หนึ่งศูนย์ และพยายามเดินหน้าต่อครึ่งหลังมาตรฐานของพวกเราตกลงไปก่อนที่จะมาเสียสมาธิเราปิดเกมไม่ลงเราต้องหาประตูที่สองเพราะงั้นพวกเขาจึงมีความหวังอยู่แต่เรากลับโดนลงโทษด้วยความผิดพลาดของเราเอง นอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเอริกเทนฮากนะครับว่าความผิดพลาดที่เสียประตูนะครับมาจากระบบการเล่นหรือเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลเทนฮากก็ตอบนะครับว่าประตูนั้นเป็นส่วนรับผิดชอบของทั้งทีมนักเตะของทเวนเต้เลี้ยงบอลแหวกกลางสนามไปได้ง่ายๆเราไม่ควรเสียประตูแบบนี้เราได้ยินอีกครั้งแล้วว่าคุณต้องเดินหน้าต่อตลอดทั้งเกมเมื่อนำ หนึ่งศูนย์ คุณต้องลุยต่อไปเดินหน้าต่อเพื่อเอาประตูที่สองอย่างไรก็ดีนี่คือเกมแรกเท่านั้นแต่การคว้าชัยชนะคือสิ่งที่สำคัญมากๆครับและนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับที่ออกอาการเซ็งนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับโดยเมื่อวานนี้ก็ลูกทีมก็จบกันไม่คมอีกแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็จะมีโปรแกรมลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซึ่งจะเตะกันในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับคืนวันอาทิตย์ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับในสัปดาห์หน้าครับเกมนัดที่สองครับของศึกยูโรปาลีกแมนยูจะยกพลบุกไปเยือนปอร์โต้ที่เอสตาดิโอดราเกานะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับสองเกมหลังจากนี้เป็นเกมยากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขาจะกลับมาเก็บผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ